ดีจ้า สวัสดีฮะ ได้ยินยังครับ ได้ยินยังครับ ได้ยินยัง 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 ยอด บราโวได้ยินแล้ว โอเค เมื่อกี้นะฮะแบบ พี่อู๋โทรมานี่เสียระบบเลยนะฮะไม่ได้ยินกันเลยทีเดียว นะครับ คุณต้อมสวัสดีครับผมแล้วก็พี่นัทสวัสดีฮะนี่นะพี่นัทเราจะปล่อยกันหกโมงนะฮะ teaser นะครับผม ปล่อยเพลงได้แล้วหกโมงจ้าหกโมงจ้า teaser ปล่อยหกโมงจ้าทุกคนรอดูนะครับ หกโมงนะฮะหกโมง หกโมง หกโมงรอฟัง เราดูนะครับ นะครับสวัสดีจ้า รอแล้วจ้าเออ เอ้า เอฟเฟกต์ไม่ติดนะ โอเค โอเคสวัสดีครับรอฟังความอลังเอ้ยรอฟังเลยขอบคุณครับ จะบอกว่าพยายามดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนเออ พอมากยัง ยังนะ นะครับมันก็มาไลฟ์บอกทุกคนเนี่ยนะครับ ว่าอย่าลืมกันนะถ้าลืมแล้วว่าจะ เครียดเลยนะ เพลงปังๆกับคนปังๆเอ้ย ยังไงอะ พอเราได้แมวใหม่ตั้งชื่อให้น้องหน่อย แมวมาฮะ แมวน้องแมว แมว เมโกะครับน้องเมโกะเออ ปังมากซ้อม โอเคซ้อมนะ เพลงหมีก็พอนะครับทุกคน นะครับ บอสเปิดสองช่องทำไมก็ตอนแรกอ่ะมันมีช่องช่องช่องแรกอยู่แล้วแล้วผมก็เปิดช่องบล็อกเพิ่มผมก็ลืมไงก็เลยเออไหนๆมันก็มีสองช่องแล้วก็แยกช่องไปเลย นะครับ มีโกรธแล้วหนึ่ง <laughs> นะครับพี่พี่นัทศินะครับเป็นอ่าผู้อยู่เบื้องหลังนะครับของเรานะครับเบื้องหลังจะมีรอเรือทำไมล่ะฮะ เออ บอสจะร้องเพลงอะไรอ่ะรอดูนะฮะ รอดู ผมก็ไม่รู้ว่ามันเพลงอะไรนะผมยังไม่รู้ชื่อเลย เด็กรัฐเท่ากับทำเพลงเก่ง <laughs> ผมไม่ได้ทำมานานแล้วฮะแต่ว่ามันเพิ่งได้ฮะเพิ่งทำเสร็จ <laughs> ผมเพิ่งได้ทำฮะ เว้ยมาบอกเขาเขินเฮ้ย นะครับ <coughs> ใบให้นิดหนึ่ง ใบให้อ่ะมันจะไม่ใช่เพลงอย่างที่ทุกคนคิด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้สิไม่รู้จะใบยังไง เป็นเพลง มีความโรแมนติกก็ว่าได้ อืมก็ว่าได้ก็ว่าได้ แบบ ไม่ต้องพูดเออเคยฟังเพลงหมีปะไม่ต้องพูด เออพี่ไม่เอกสวัสดีฮะสวัสดีโอ้โหไม่ได้เจอกันนานไม่ได้คุยกันนานพี่ไม่เอกหายไปจากผมเลย <coughs> สามชาติแน่ๆเฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะเป็นเพลงสามชาติแบบตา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  เพลงชาติฮะแบบว่า เงียบเลยนะ อุ้ย ทำไมน้องบอลน่ารักขึ้นครับพี่งู <laughs> พี่เอก พี่ผู้ชมอย่างนี้ผมเขินนะ พี่เมฆเมื่อไหร่จะได้เจอกันอ่ะไม่ได้นี่เลยอ่ะไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันเลยนะ พี่ฟงสวัสดีครับ Happy Birthday พี่ฟงด้วยนะ เฉลยว่าเป็นเพลงอินเดียเจอกันวันพฤหัสครับเออ ได้พี่ต้องเลี้ยงข้าวผมนะ <laughs> พี่เมฆรอฟังเพลงผมนะผมจะปล่อยเพลงนะ เป็นเพลง cover นะ รอฟังนะฮะ ชอบน้องบอสมานานแล้วอยากเจอจริงมากเลย อ่า ได้ดิเดี๋ยวได้เจอนะพี่นัทสินะอยากเจอใช่ไหมได้หาวันว่างให้ผมเลยเดี๋ยวได้เจอนะ ทุกคนครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอีกเพลงมานะครับผม <coughs> ชอบค่ะชอบบอสเฮ้ยอะไรอ่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
เออมาก็คิมิโนโตะเลยเพลงโดดีดงอ่ะ รู้ได้ไงรู้ทุกคนรู้รู้รู้ทางละ บอสจะเต้นเพลงโอกับใครดี นะ นั่นสิ คือ เพลงนี้นะมันมันต้องเต้นเป็นคู่นะฮะเราจะเต้นกับใครอ่ะเต้นกับรีโม่ได้ไหมแบบเต้นกับรีโม่ทุกคนเลย เออนะครับ โอ้โอ้ยลองไงวะเน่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 อะไรวะเราลูบหัวตัวเองเนี่ย เออนี่ไงเต้นคนเดียวก็ได้ เพลงนี้ไม่จำเป็นต้องเต้นคู่นะฮะแบบ เต้นคนเดียว เต้นกับม่อน <laughs> ทุกคนดูสภาพแบบว่าถ้าเราเต้นด้วยกันมันจะเป็นยังไงนะเออ อยากฟังเพลงชุดโกโกวาโอ้ย ดีไหมล่ะ เต้นกับเจ้าของเพลงเลย
君の
เอ้ยคิดไม่ออกอะไรผมไม่ได้เขินทุกคน ได้นะผมไม่ติดนะเออผมไม่ติดเลยนะ ผมไม่เคยติดเลยนะ <laughs> เล่นกับตั้งเต่าเหรอเออ เต้นกับตะมา อาจจะนะ ได้ได้ อย่าหาเต้นกับมอนนึก เออ ก็โอตัวเองไปเลยใช่ไหมโอตัวเองก็ได้เออ กดเอฟเฟกต์ผิด <laughs> อาการออกนะคะ ไม่ออกค่ะอาการไม่ออกค่ะ มีอะไรฮะ <laughs> ยังไม่มีใครบอกเลยว่าแกเขินโลกนะไม่ได้โลก ผมไม่ได้เขินไม่ได้อายจริงๆไม่ได้โลกผมก็ เต้นกับหมีพุ้ยน่าจะน่ารักนะ แล้วแล้วเสียงหมีพุ้ยบอก น่ารักก็ต่อยมึงได้นะเว้ยเออใช่เลยอะ เต้นกับพ่อโอ้เออว่ะ พอแล้วนานยังก็สักพักนะครับผม เต้นคนเดียวไปเลยค่ะเออนะเต้นกับพี่เฟย์ ได้ตีกันตายก่อนนะคู่นี้ <coughs> ไปดู vlog ช่องพี่เฟย์ได้นะครับผมอ่าชื่ออะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่า นะฮะ เขินจนปากแดงเลย ไหนช็อกโกแลตอยู่ไหนสิ กดเอฟเฟกต์เข้า เต้นแล้วดูเอ็ดคลิปตัวเองเอ้ยเออก็น่าสนนะเออ ทุกคนแบบแนะนำให้มาเต้นกับอ่าพี่ออฟโรดพี่อูนะฮะแล้วมีพี่เจลมาด้วยเต้นกับคอปเปอร์แหละเจ้าของเพลง อ้าว โอเคผมคิดไปเองผมคิดไปเอง โอเคขอโทษ เจ้าของเพลงมีสองคนคอปเปอร์เนน เออไป สรุปเต้นคนเดียวคือทุกคนเราไม่ต้องแคร์ก็ได้คือคนเรามันจะไม่มีคู่มันก็ไม่เป็นไรทุกคน ความรักนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ต้องเป็นแฟนกัน เรารักตัวเองก็ได้ นะทุกคนถ้าเรารักตัวเองได้เราค่อยไปรักคนอื่นนะบอกตัวเองเราจะต้องบอกตัวเอง นะครับผมหยอกเล่นนะฮะ โอ้ยคิมิโนโตะอะไรกดผิดอีกแล้วคือผมเอาโทรศัพท์บังเอฟเฟกต์อยู่ไอ้ต้นสวัสดี ก็ต้องเต้นกับคอปเปอร์อยู่แล้วไหม เอาเอาเหรอขอโทษ ผมโอ้เข้าใจผิดไปนิดนึง How to สูงแบบผมเหรอฮะ ตายแล้วเกิดใหม่คงได้จะได้สูงกว่าเดิม อุ้ยเต้นกับปื๊ด หาแพนไปบ้านพี่อู๋เดี๋ยวนี้เลย บอลมอนได้อยู่ได้เหรอ เบอร์เทซีซั่นสองเมื่อไหร่จะมาฮะ ไม่รู้ฮะ แต่นี่คือปลอบตัวเองจ้ะ <coughs> ไอ้ตั้งต้นมาแล้วมันก็ออกไปใช่ไหม นะมันมาแล้วมันก็ออกไปนะฮะ บอสเฟย์เข้ามาเดี๋ยวนะมีบอสเฟย์ด้วยเหรอ บอสมอนมอนบอสเข้ามา เก็บทรงหน่อยลูกเขินไม่ไหวแล้วดิเขินใครครับ <coughs> เดี๋ยวบอสตายแล้วเกิดใหม่มันจะช่วยทำให้สูงหรออาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่า กรรมพันธุ์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมเออ ตั้งต้นอีกแล้วเปล่าเปล่าไม่ได้งอนไม่ได้งอนเดี๋ยวเดี๋ยวเราตั้งต้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เจอกันเดี๋ยวเราก็ได้แบบว่าคุยกันนะครับผม นะไม่ได้งอนหรอกเออ วอเตอร์อูบอมีภูบอเจล คืออะไรอ่ะให้เต้นให้เต้นกับ ทุกคนเหรอเออ เออผมไม่ได้คุยกับม่อนนานมากนะพูดจริงๆอ่ะ ก็คือแบบไม่ได้คุยกับมันเลยแทบจะไม่ได้คุยเลยนะ กลัวไม่ได้เกิดใหม่ดิ <laughs> นี่นี่นี่ เออ ไปนี่ไหมผมเคยเห็นคลิปหนึ่งพี่อู๋บอกว่า ถ้าทุกคนกลัวการลงนรกอ่ะ เออ <laughs> ให้ ให้แบบคิดสภาพว่า ถ้าแบบ ถ้ายมบาลหล่ออะ เออเราจะเรียกแบบท่านโยมอะไรอย่างเงี้ยไหมผมเคยเห็นคลิปคลิปพี่อู๋อะ แบบเออถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนจะแบบเกลียดการลงนรกอยู่หรือเปล่าวะ แบบลงไปถ่าย TikTok กับท่านยมได้ปะ บอนคุยกับใครบ้างก่อนมันคุยกับพี่แตม นายมันเล่นเกมไอมอนนะผมไม่ค่อยได้เล่น คุมไหนดีคะ ยมบาลหล่อยมบาลแซบการลงนรกก็จะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป นะฮะ อุ้ยผมชอบเพลงนี้จัง อยากจะรู้ตอนที่เรา คือเนี่ยเธอไม่เห็นเม้นเรา เม้นไหนล่ะ ถึงไม่หล่อก็น่าจะได้ไปหาท่านยมอยู่แล้วคือผมเคยคิดนะว่าแบบ ใครเกิดมาแล้วมันจะได้ไปสวรรค์ <laughs> ไม่ได้ว่าทุกคนเลวนะแต่ว่า คือคนเราอ่ะ ถ้าผิดศีลน่ะมันก็ต้องมีกันอยู่แล้วทุกคนก็ต้องเคยโกหกหรือว่าบางคนก็ต้องต้องแบบเคยดื่มดื่มสุราบางคนก็ต้องเคยฆ่าสัตว์ เราเราจะได้แบบไปสวรรค์ได้ไงในเมื่อแบบความดีความชั่วมันก็หักล้างกันไม่ได้ถูกปะผมก็ยังบอกเออไม่เป็นไรนั้นเราก็ต้องทำดีต่อไปนะครับผม แม้แต่นรกก็ไม่เว้นเลย <laughs> เออผมไม่เคยเห็นคลิปพี่อู๋ไงแล้วแบบ ชอบใจ คุมไหนแชร์แบบมา <laughs> รักเธอนะบอกแม่ด้วย <laughs> ท่านยมรอเรารู้เออแค่แค่พูดนี่ก็คือ standby รอแล้วนะ ติดปีกไปสวรรค์ เคยเคยคุยอันนี้ <laughs> เคยบอกเคยบอกพี่มาร์ทอยู่ว่าแบบ เออถ้าเป็นนางฟ้าผมว่าแบบ ก็คงก็คง เราจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมเออ คิดว่าจะได้แบบเธอคิดว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ไหม ต่อให้นางฟ้าจะมีปีกแต่ก็ตกนรกได้นะ รีวิวกระทะทองแดงก็นะครับกระทะใบนี้นะครับมีความสามารถนะครับทางด้านการ ทอดนะครับหรือว่าการทำให้ ความชั่วในตัวเราเนี่ยมันออกมาจากปากนะครับผมแบบว่าไอความชั่วเนี่ยมันจะพุ่งมาจากปากนะครับผม นะครับมันเป็นกระทะที่ กระทะแห่งคุณธรรมนะครับผม โอ้ยคิมิโนโตะอีกแล้ว นะครับ ยังไม่ทันได้ขึ้นสวรรค์เจอเทวดาซะแล้ว
君の虜になってしまう。
ข้างหลังผมเหรอสรุป ว่าพรุ่งนี้ไปไหนมาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไป ไปนอนนะอย่าเออ เดี๋ยวห้าห้าโมงผมจะลงละ ขึ้นสวรรค์ตอนนี้ก็คงไม่ได้แล้ว ตอนนี้ยังนั่ง นั่งอะไรวะ อ่านอ่านไม่ทัน คณะทองแดงลงไปว่ายน้ำเล่นได้ไหมเออผมว่าแล้วแต่คนนะถ้าแบบคนที่ทนทานได้อะผมว่า ก็ได้นะเออผมว่าได้นะ กระทะทองแดงคิมิโนโตะนั่นดิ อุ้ย กดผิดไปหมด ไปต้มชาบูที่กระทะทองแดงเฮ้ย น่าสนนะเฮ้ย <laughs> อย่าเพิ่งรีบไปนะ ถ้าหิวก็ร้านชาบูแถวนี้ไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปหาลองที่ ที่นรกนะ <laughs> เออ กระทะทองแดงแล้วกับบ่อน้ำพุร้อน ออนเซ็นเหรอเออแบบ feel ออนเซ็นปะ เออ ทำไมบอสสวยอ่ะ ผมแค่หน้าหวานนะแต่ผมไม่ได้สวยนะ ผมหัวฟูมากผมเลยเอาหูฟังคุมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแบบมาไลฟ์แบบสไตล์ พี่อู๋กับม่อนตอนตื่นนอนนะฮะ นะฮะสไตล์ตื่นนอน <laughs> feel ออนเซ็นบ่อรวม เธอสวย แค่บางมุมแหละผมว่าแค่ หน้าผมหวานเนี่ยเข้าใจว่าผมได้แม่มาหน้าผมได้แม่มาเว้ยจริงๆผมได้แม่มาแล้วแบบทุกคนบอกเลยว่าผมเหมือนแม่ เออ ได้อยู่ได้อยู่ ไอดอลเกม อี พี ล่าสุดแกสวยมาก เดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนสวยเหรอ <coughs> ดูคอมเมนต์หนูด้วยค่ะครับ ทัดหูเออจริงป่ะผมอะแต่ก่อนอะคือผมผมยาวมากใช่ไหมแล้วผมอะเป็นคนแบบชอบเก็บผมไปอย่างงี้ใช่ป่ะเก็บไป แล้ว เขาบอกว่าอ้าว แบบว่าทำไมสาวจังอะไรเงี้ยผมว่า ก็ผมมันยาวอ่ะพี่ผมก็เลยเก็บอย่างนี้ผมแบบไม่เพราะว่าถ้าเสยอย่างเงี้ยผมมันจะยุ่งอะเขาตอนผมยาวอะผมก็เลยแบบเก็บไปข้างหู แบบว่าเวลาผมเก็บผมผมก็จะไปเก็บอย่างเงี้ย เห็นปะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันก็แบบไม่ได้ดูน่าเกลียดนะแต่ถ้าเสยไปอ่ะ เสยไปแบบ มันก็ยังไม่เป็นทรงอ่ะ ผมก็เลยแบบเก็บไปอย่างนี้ แต่โชคดีผมแบบไม่ได้ทำอย่างนี้นะ เอาเอากดผิด ผมว่าอืม บอสเธอพาพี่อูแปลกฮะผมพาพี่อูแปลกตรงไหน พี่อูพาผมแปลก เออเป็นคนสวยค่ะ เสร็จแล้วด้วยนะเออ ไม่เสร็จ <laughs> อีกสี่นาทีนะฮะ เสยผมเสยใจเสยหน้าแทนได้ไหมล่ะ บอสแข่งเกมกระโดดคือคิมิโนโตะหลายคนมาก <laughs> นั่นสิแต่ทำไมผมไม่ได้กระโดดแทนพี่อู๋ โอ๊ย เตะโต๊ะ ทรงหล่อเออ จ้ะ สุปมาจีบได้ยังจีบได้แล้วผมโตแล้วผมสิบเจ็ดแล้วเด้อ บอสได้กับผม แต่ผมแบบเป็นคนหล่อไม่ได้เหรอ อ๋อเสร็จแล้วรีโมทไม่ได้เหรอ Do you know how to cook rice เหรอ I know long time ago like I didn't cook for a long time ago too. I cook mama yeah กินแม่ กินแม่จ้า ได้อยู่ โอ้ ถ้าผมไว้หน้าม้ามันจะเป็นยังไง อืม อยู่พี่เจียว พี่เจียวก็ เป็นคน บ้าๆบอๆนะแต่ว่าก็มีมุมเงียบสงบเหมือนกันนะฮะ ทุกคนอาจจะคิดไม่ออกสิคิดไม่ออกหรอกสิว่าพี่เจียวแบบเงียบสงบเป็นไงเขาเดินมาแบบ เขาจะงงๆหน่อย นะครับ คุณใจหนีบผมไหมคะคืออะไรอะ <coughs> จริงๆแล้วน้องบอส สามขวบ ไม่ใช่นะ ถ้าผูกจุกก็เป็น โดนพอตกอยู่ในกันเป็นนานๆนะจ๊ะ อยากเห็นชาลีโลเล โลเลโลเล เต้นอะไรกันเนี่ย ใช่ปะ ฉาบเธอเออฉาบเธอผมเต้นไปแล้วแต่ชุดมันยังลงไม่ได้ตอนนั้นนะ ตึง ชอบใครก็ให้โดนเธอทุกที เล่นมือถือคอยเน็ตไม่ดีพอฉันจะชอบเธอชอบเธอโอ้ โอ้โอ้โอ้ เอออะไรวะเอ้ยเราติดตัวกันเนอะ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  ช่วงนี้บอสได้คุยกับมันไม่ค่อยได้คุยเลยให้มอนมันซ้อมมอนเล่นเกมนะมันก็แบบไม่ค่อยได้คุยกัน แต่จะมีแบบ จะเล่าวันวันเกิดวันเกิดมันผ่านมาสักสองสามวันละวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ ไอ้ผมก็ไอ้มอนมันก็โทรมา ว่าไง มีอะไร อ่ะมันก็วิดีโอวิดีโอคอลมาหาผมนะตอนนั้นมันแบบเพิ่งจะเริ่มเล่นไอจีมันก็เออวิดีโอคอลมา ว่าไง Happy Birthday เพื่อนโอ้กูเกิดไปเมื่อสองวันที่แล้ว แบบเดี๋ยวนะจำวันเกิดผิดหรือเปล่า อ๋อมันบอกไม่ก็ Happy Birthday ย้อนหลังไงเอออะไรอย่างเงี้ย นะเออมันมันติดเกมมันมันเล่นเกมก็ปล่อยให้มันได้พักนะครับหมายถึงว่า เออมันมันก็ติดเกมแหละแต่แบบมันเป็นความสุขของแต่ละคนหมายถึงว่าแบบมันคือการพักเหนื่อยถ้าเขารู้สึกว่าการเล่นเกมมันคือพักเหนื่อยก็ให้เขาทำไปดีกว่าให้เขาได้พักเหนื่อยในแบบของเขาฮะ <coughs> จริงๆแล้วว่าเป็นทางบริษัท ก็ไม่แปลกอืม มีใครในไลฟ์ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วคิดถึงมากเปล่า ถึงป้ามาฮะ คิดถึง ถึงทุกคนแหละจริงๆ เพราะเราก็ไม่ได้เจอพอๆกันนะ ว่ามัน delay มัน delay ทุกครั้งแล้วแบบ อย่างที่คนรู้เวลามันพิมพ์อะไรในทวิตมันก็คือแบบ มันเคยพิมพ์อะไรที่แบบมันรู้เรื่องไหมแบบว่าคนอื่นแบบอ๋อเรื่องนี้เหรอมันชอบพิมพ์แบบ ฮะเรื่องไหนคืออะไรยังไงที่ไหนอย่างไรหรือเมื่อไหร่เกิดขึ้นตอนไหนยังไงมันเป็นเรื่องอะไรคือพูดเกี่ยวกับอะไร บอกฉันทีอย่างเงี้ย เป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคนกรุงเทพครับผม คนกรุงกรุงเทพ คิดคิดยังไงกับเฟล วันเดย์ค่ะเดี๋ยวนะ เขาอยู่ Day One ค่ะ อยู่ Day One นะคะ พี่เฟย์ Day One นะฮะก็เป็นพี่ที่เราได้ร่วมโปรเจกต์ด้วยกันนะครับผม นะครับผมก็จริงๆผมก็อยู่ Day One แหละไลฟ์ไซคอนทุกคนก็อยู่ Day One นะฮะเป็น อ่าน้องใหม่ของช่องวันนะครับผม นะครับก็คิดยังไงก็ เป็นพี่ที่ตลกนะฮะเป็นคนที่กัดได้ตลอดเวลานะครับผมนะสนุกฮะอยู่ด้วยสนุกสนุก บ้าบ้าบอๆเลยเออ คนกรุงเทพอำเภอเมืองเอออำเภอเมือง บอสอยู่อำเภออะไรคะอำเภอเมืองค่ะ <laughs> แบบพี่เจม อยากให้สามสิบห้าคนเต้นด้วยกันอีก ไปบอก แอดมิน last one ดิเออไม่ last one แหละ last icon สิบอกอยากให้มีคอนเสิร์ตค่ะอยากให้แบบมีการ release date เกิดขึ้นค่ะ นะแบบคอนเสิร์ต last icon ค่ะอยากเห็นสามสิบห้าคนเต้นด้วยกันค่ะไปเลยลุยทุกคน อย่าบอกว่าผมบอกนะกระซิบกระซิบ บอสอย่าลืมลงเพลงนะ ไม่ลืมเซตไว้แล้วหกโมงเจอกันหกโมงนะครับเจอกันนะครับกับเพลง ฉันวัน มีคอนค่ามีเหรอ มีเหรอมีเหรอนี่ผมไม่รู้ จะบอกว่าน้องบอสให้มาบอกอ้าวจะไม่บอกให้น้องบอสให้มาเออถูกใจเย็นฟังไม่ทัน replay นะฮะ สี่ร้อยแปดสิบสองคนนี้ไม่ต้องกระซิบไง ไม่ก็บอกให้ทุกคนไปไง หิวไหมหิวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วนะเดี๋ยวบอสขอตัวก่อนนะครับ นะครับผมบ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณนะครับฝากเพลงด้วยนะครับผม เป็น teaser นะทุกคนจะได้รู้ว่าบอสร้องเพลงอะไรบอสพยายามที่สุดแล้วนะครับบอสพยายามตั้งใจทำเพลงนี้ออกให้มันออกมาดี เท่าที่ทำได้แล้วนะครับผมเท่าที่ทำได้แล้วก็แบบบอสทำดีที่สุดแล้วแหละ เราก็ อาจจะมี vlog ให้ทุกคนได้ดูด้วย นะครับแต่ขอเวลาไปตัดก่อนเพราะว่าการที่จะอัดเพลงนี้มันก็ มีอุปสรรคนิดหน่อยแหละผมอะ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ได้ร้องเพลงเก่งมากอยู่แล้ว มันก็เลยมีอุปสรรคนิดหน่อยแล้วก็จะตัดอุปสรรคนั้นมาให้ดูใน vlog นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับบ๊ายบายนะครับเจอกันนะครับรอกันนะหกโมงนะครับผมอีกหนึ่งชั่วโมง อ่าอีกห้าสิบหกนาทีอืมบ๊ายบาย